สำบายดีพี่น้อง บ้านนี้ขึ้นบักสองแท้แล้วบัดนี้ มาแหวนคูโนเอาอันนี้มาก่อน
สวัสดีพี่น้องอาทานัง
<laughs>
ทานั่ง ทานังทานัง
มาเบิ่งลูกสาวเพิ่นก่อนพี่น้อง
บ่ไก่มาแหว่ปกปิดไว้ก่อน
<laughs>
เห็นหุ่งดุ
ไอ้
กูลูกกูสวัสดีสวัสดีป้าลุงไว้ลูกไว้สวัสดีเด้
น้องยังนี่
อ เจสซี่
เออเจสซี่เออ
เจสซี่เจสซี่ไดเบิร์ดเจสเจสไดเบิร์ดอ่านเป็นว่าไปโลด
เจสซี่ เออ น้องเจสซี่
อืมเจสซี่
จักเดือนแล้วเนี่ย
หืมสแปดมือ
สิบแปดมื้อ
เศร้าเก้ามือวันที่เศร้าเก้านี่
เออโอ้เบิ่งโทรศัพท์อีกเบิ่งโทรศัพท์อีก
วันที่หนึ่งไม่ อืมขี่มอดบริเวณเฮียนเลย
เออ
มันบ่มันมันลงได้มันลงได้นั่นแหละเจสซี่
เออ อะไร เสียไปซ้อนอยู่ไอ้บัดนี้
ไปพัก
เออ
สองเดือน เดือนที่สามกับเดือนไพ่นี่แหละ
น้องเจสซี่พอเจ้าได้ไปไสแล้วเมื่อแล้วบ่
พอเมื่อเลยมือแรงลงมา วันเสาร์
เออ อ๋อ
วันเสาร์เลยลงมาวันอาทิตย์แต่ก็เมื่อ
เอ้ามื้อนี้วันหยัง
เมื่อ มื้อนี้วันเสาร์
เออเนาะแม่นแล้ว
อ่ะมึงก็บ้าเด้อ <laughs> บ้าไก่
<laughs> เอ้าเต้มาวันอาทิตย์เด้อมื้อนี้
บ้ามื้อนี้วันเสาร์
เออ เออ
หากอาบน้ำแล้วนี่นะบ้านใส่บ่ใหม่
อืม
หากระทาเสร็จบีบีออยแล้วทาแป้งแล้วหัวโลนหัวโลนตัดผมมือเช้านี่หากระตัดผมไผ่ออก
เออ
บัดนี้ก็ค่อยรวยค่อยรวยเป็นหมูเป็นมาเลยนะลอยเนาะบัดนี้เนาะค่อยรวยค่อยรวยขึ้นแล้วบัดนี้
<laughs> โอ้ยน่ารักน่าชัง
อืมน่าเกลียดน่าชัง
น่าเกลียดน่าชัง
อืม เอ้ยเอ้ยสวัสดีไหมลูก
สบายดีแล้ว
สบายดี ดีสวัสดีแล้วอืมอืมเอาผมออกพันมีแต่แก้ม
<laughs> สแปดมื้อ สแปดสแปดเขา
เท่าเก้า
สเก้าวันพี่น้องเนี่ย
เท่าเก้าวัน เอาผมออกพันมีแต่แก้มอยู่ยังเยะอยู่
อือหาวเลยพี่น้องเอ้ย
หาวหาว
หาวหาวแล้ว
ลีนลีนนาง
อืม
อืมคือมือถึงเบิดเอาแสงตามึงซื้อนี่
นี่นะ
อืม
นี่วะ
อืม
สิไปแลกเงินมาให้ค่าสร้างกันแล้ว
เห็ดของคนครัวนะ
เฮ็ดเรือนครัวแล้ว
คือว่าแล้วกูก็บ่ได้มาบ้านกูก็บ่ได้เห็นเนาะ
อืม
ถ้าเพิ่งเบิ่งมึงอัปเดต
อิฐบล็อกหากะมาบางเนี้ยบางสองสามมื้อที่ผ่านมามันทางแห้งเขาเจ้าก็มาส่งตะกี้
อืม
โอ้ยตะกี้สั่งแต่เฮิงแล้วแต่ฝนตกเนาะเจสซี่
อืม เจสซี่
สบายดีจ้า
เด้อสบายดีอ้ายอ้ายอาบน้ำแล้วสดชื่น
ได้ ใครจะเลี้ยงง่ายเนาะ
อืม
มันจากมืดเลยโทรศัพท์กูนะบ่คือของมึง
อืม เป็นน้ำมุมบ่
บ่บ่รู้กัน
พอได้ไปเลยวันนี้ได้มันเฮ็ดทำได้เงินได้หลายกว่าหมู่
อยากได้อยู่ป่าเอ้ยมันหักยังรอโอกาสละ
เฮ็ด
อันนั้นอยู่
เออไปไปไปซื้อทอดไปไป
อยากได้อยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ก็
ไปต่อกันต่อกัน
รอมันก่อนให้เครื่องนี้ตายก่อนไปขอให้ใส่มันคุ้มก่อน
พี่ใส่ให้มันคุ้มโอ้ยเอ้ย
<laughs>
แต่วันนี้มึงยังบ่คุ้มบ
มันมืด่
ตอกยังว่าหาอะไร
มึงดูพี่น้องมันมืด
เป็นน้ำมุมพี่น้องเอ้ย
คุณ คุณโนมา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 ถ่วงกันโทรศัพท์จอดว่าไก่มีหลายคนเด้
มาจวบ
ฮะ
อ้าวห้องห้องลูกห้อง
มีหลายคนได้มาจวดนำ
บ่
ถ่ายกลางคืนแห่งก็แล้วเฮ้ยกลางคืนบ่ได้เลย
เออ
อะไรขีดเอาหน้าก็ได้วะนะ
บ่สิแปลง
เออ
เฮ้ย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 
ขีดเอาหน้าวงเอายังไงคอมเมนต์บ่
อืม
น้ำจะตก
เออ
ไว้
โอ้เย็นสบายนะพี่น้อยอยู่หน้าคุณโอนี่
เย็นสบายชาวนาแล้วเห็นได้สนะ
โอ้
เย็นสบายเย็นสบายสาวนา
นาว
เย็นสบายอยู่นั่นแล้วอยู่นา
เจสซี่ ร้องทำไมคะ
ร้องเอาเงิน <laughs> ร้องเอาตังค์มาสิเลยก็ตังค์นั้นบอกไก่ดู
เออ
อย่าเฮ็ดให้ดี
โอ้ยมันเดียวพอยตัดผมให้มาเดียวนะ
บอกได้ไหม
ฮะ
หนูตัดผม
คุณโอตัดผม
<laughs> โอ้ยบอกมามึงไพ่บอกมึงน้ำ
หนูตัดผม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเออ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 ้เออเออ
เออโอ อย่าลองอย่าลอง
ไม่ร้องนะลูกนะ
เฮ้ย
เอานมให้กินแล้วบอย
ยังหมออยากนมแล้วนี่นะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
หาอยาก เบิ่งตีนคือเย็นแท้ทงตีนน่ะขี่ถือกเบิด
<laughs>
แหงน้ำกระบทานเลย
เออไม่
เฮ้ย มันเป็นน้ำมุมอีหลีบ่เลือกมุมเนาะโทรศัพท์ตัวเนาะ
เดี๋ยวพอก็มาแล้วจัดเอเจสซี่
พูนพอน่ะแปดเก้าโมงผู้เจ็ดแปดโมงพูน
รถไฟเอาเป็นรถไอ้บอยใช่ปะ
แล้วไปใส่
โมรู้แล้วนะ
บ่แม่น
โมแมนปะ
บ่
ไปตอนนั้นบ่แม่นบ่คันแล่นเมื่อ
โมแมนนะ
ชุมโตออกมานอนพี่กูคืนแล้วเนาะเฮ้ย
อือ
นี่แต่เฮาแล้วบ่ได้ไปนำหมู่เนาะ
โอ้ก็สถานการณ์เนาะโตกับมัน
ตามสถานการณ์
โตก็ยากเนาะก็บ่ว่ากันแหละ
มีแต่อีพ่ออีแม่บ่ไปเมื่อวานเมื่อซืน
มันลุงแล้วเราไป
อืม
เห็นอยู่
เอ้ยเอ้ยมาลูกมามาอีแม่อีแม่ก็ไปบ่แม่มือแจกนะ
แม่บ่ได้ไป
เจ้าบ่ได้ไปบ่เออจะไปแต่อีพ่อ
ไปในร้านกับเมื่อน้ำเต็มโหลด
หัวโลนหัวโลนหัวลายหัวลายนี่หัวลายนี่หัวลายนี่
มึงดูแม่แม่ตัดผมให้พี่น้อย
จะพอแล้ว
บ่ได้เฮ้ยให้เขามาตัดเฮาบ่กล้าตัด
นะ
เออ
อีแม่ก็บ่กล้าตัดอีแม่เราบ่เห็นหุ่ง
สร้างเขาบ่ตัด
บ่เออแหละให้เด้
เออ
อันอีแม่เราก็มือสั่นแล้วก็ตาบ่เห็นหุ่งบ่กล้า
เออเออ
อุ้ยผมอ่อนๆนี่
เออเออ
โคนอ่อนๆนี่พระสิไปกล้าตัด
เอากินนมซะ
กินนมบ๊ายบาย
เป็นได้พี่น้องหมาบีบซิวออกจุดดำๆมันจุดดำๆหายอยู่บ่มันก็หายอยู่ได้หากตัวนี้ที่บ่มันบ่หายมันหัวใหญ่โหดเป็นหนอง
มันคือไข่มา เจสซี่กินนมก่อนพี่น้องเอ๋ยกินนมก่อนเห็นยามได้ก็กินแต่นมบ่
<laughs>
นั่งกินหลายท้องนั่งจน
นี่ได้อะไรแข็งแรงเนาะเนาะเจสซี่เนาะ
กินหลายท้องสิแตกมาติสิบ่มีอันสิบ่มีหุ่นมีห้อยนะติเป็นผู้สาว
มื้อนี้ เจ็ดตอนตอนแรกนี่กับเจสซี่ก็ได้พอพอแล้ว
มาก็รับปะ
อืมมันเดี๋ยวจะไปใช้มันเดี๋ยวฮะยังเคย
เออมันสิไปเลี้ยงงัว
เออ
บ่ไก่เพิ่นมาเยี่ยมยามพี่น้องเอ้ยบ่ไก่เพิ่นมาเยี่ยมยามน้องเจสซี่
มาเยี่ยมยามเจสซี่บ่ได้ตั้งแต่เพิ่นเกิดบ่ทันได้เห็นเพิ่นพี่น้องเห็นแต่ในคลิป เห็นแต่ในคลิป
เห็นแต่ในคลิปบ่ยังบ่ได้มาเยี่ยมยามจนเจสซี่สิใหญ่จนเจสซี่สิแล่นแหละฮะก็มา
แม่น <laughs> จะเป็นจนเป็นสาวพี่น้อง
เป็นสาว
<laughs>
โอ้ยเพื่อสิได้มาเนาะบ่ตีแล้วเพิ่นก็มีเวลา
โดย
เออบ่มีเวลาธุรกิจ
<laughs>
เพิ่นก็มีธุรกิจมีภาระหลายแต่ก็ไกลไปไกลมาอยู่ค่ะเพิ่นบ่ได้แว่
แม่น ก็มันบ่มันไปหาโอกาสแบบ มันก็ไปแบบจังหวะแบบจำเป็นฟ้าวนำเฮ้ยก็สิแวะยามใดก็มันแบบมันฟ้าวนะ
บ่ตีแล้วเฮ้ยเวียกไผงานมันบ่เป็นหยังแหละเอาก็อยู่ดีมีแฮงเด้
เออ อยู่ดีมีแรงเนาะ
อืม
จะเบิ่งหยัง
บ่ได้เบิ่งหยัง
หยัง
บ่ได้เบิ่งหยัง
เฮ็ดนะ
โซ่และทรงผมลายน่ะเดียว
เปิดดูฮะเปิดดูครับ
เออเบิ่งโซ่โซ่ให้ป้าลุงเบิ่งหน่อยลูกทางหลังทางหลัง
เปิดมาหันหลังมา
ทางหลังเออแหละมาเฮ็ดให้อีกมื้อเช้านี่มา
เท่ว่ะพี่น้องวันเดียว
เออแหละเออแหละมาอันรัดมาเกียนให้อีแม่ว่าเอาจำเลยว่าซั่น
เออ
ก็เลยเอาจำให้เธอ
<laughs>
จำประจำประจำนอนปวกนอนโพนบ่ได้ปวกกิน
เออ เออ
ปวกกินหัว
หล่อเนาะหล่อแล้วมาเดียวเนาะหล่อเนาะ
ใส่หมวกเยี่ยมสิไปเลี้ยงงัวแล้วก็แม่เรียบ
เฮ้ยมึงได้สิเอาเมีย
ให้เจ้าเอาก้อนมาสิ
<laughs>
ให้เจ้าเอาก้อน
หล่อเลยมาเดียวนี่
ไปเห็นได้บีบจนหนาพัง
บ่อย
บีบมันอย่างพัง
บีบมันมันเด้งบีบแล้วเต้สีใจอันนั้น
ตะกี้มันก็บ่ได้ขึ้นปานนี้
อืมทุกมันเพ่ผาปิดจมูกนำเต็งวะ
เออแพ้ได้ผู้แพ้ก็แพ้ซันนี่ใส่บ่ได้ได้ซันน่ะบ่ค่อยใส่
ผาปิดปากมันแพ้นำเต็งวะ
ใส่บ่ได้แพ้เลยต้องอืมเขาว่าคันกินยาแก้แพ้ก็มีแต่สินอน
แล้วบัดนี้เต็งสีบ่ใส่บัดนี้
อืมมีแต่เผยเฮานี่ยังใส่บ่ได้ได้ผ้าปิดปาก สิรับป้าเลยได้พี่น้องเอ้ย
<laughs>
สิรับป้าแล้วนางสิรับป้า
จะจี้สิรับแล้วพี่น้อง
กูไม่ดันดินน้ำก็นั่นนี่แล้ว กินแล้วก็รับกินแล้วก็รับเอามา
แล้วจ่อยเพิ่นก็มาทุกทุกทิศเว้ย
เออมาทุกทิศอยู่
อืม
หากคันจักแรกต่อไปคันที่ได้เพิ่นบ่ว่างเพิ่นก็สิบ่ได้มาแล้ว
อืม
บางทีก็มาดูแล้วก็สิบ่ได้มาเลย
พอน้องเจ็ดสี่พี่น้อง
ขี่รถ
เออเพิ่นบ่มาบ่ได้แล้วเนาะเพิ่นก็คิดฮอดลูกเพิ่นแหล้วเนาะ
แล้วแต่เธอ
<laughs>
สินอนอีกละจักโมงแหละสามโมงสี่โมงยังเลย
อืม
นอน
นั่งเหี่ยวแล้วบ่เฮ้ย
กินนมยังบ่พอมาเหี่ยวใส่แม่อีกเหี่ยวบ่พอบางทีอื้อใส่อีก
<laughs> อื้อนั่นเอง
อื้อน้ำอีก
เออ
เพื่อใหญ่กินขี้ลูกสำขอมือ
<laughs> จะกินงอเลยเนาะคืออันพอเพิ่นเนี่ยพอเพิ่นเมียนบ่เมียนขี้เป็นเหี่ยวบ่
เมียนตั้งแต่ซื้ออยู่ไพ่ผู้และเมียเฮ็ดบ่ได้
ว้าย แล้วเว้ยมันเว้าเป็นแบบนี้ไก่สิบ่เอาเมียนะพี่น้อง <laughs> เอาเล่นเนาะคันมีผู้เอาก็เอาเลยเนาะเห็นก็
เมียนได้เอ่ยเมียอยู่ไพ่สมมุติว่าเมียผู้ใดเมียอยู่ไพ่ลายมืออยู่กำฮ้อนสิบมือเก้ามือก็เมียนอยู่หั่นแหละ
เห็นก็สวด แม่นบ่
ว้าย
โอ้ <laughs> ตายแล้ว
เฮาเฮายังว่าโชคดีได้เฮาสามมือหนึ่งได้
เออโชค
สามสามมือก็ออกมาก็เฮาก็ยังเฮ็ดบ่ได้ดอกลูกมันแฮง
โชคดีแล้วกันโชคดีอันละสองเท่าเนาะเพราะว่าพอเจ็ดสี่ก็ดูแลอย่างดีโอ้
ระยะอาทิตย์หนึ่ง
อืมดูแลเอาใจใส่ลูกเมียพี่น้อง
ทิศหนึ่งแล้วก็เมื่อบัดนี้ปล่อยห้อยเบาไก่นี่ยันในระดับเก้ามือผู้ดูเมียอยู่กำฮ้อนนี่
<laughs> ว้ายยังยังยังเลยยังขันยังยังบ่คิดเอาสิเอาสนะวันนะ
ห่วยเฒ่าได้หมอนี่
ว้าย
โตแห่งเต็ก
เฒ่าวะพี่น้อง
มัน บ่แม่นกลัวเฮาอีกบ่
เสาเก่า
ผู้รุ่นอ้ายอีกรุ่นอ้ายเลยเนาะรุ่นโตบ่
เออประมาณนั้นแหละ
อืมรุ่นอ้ายอีกเฮายังว่าได้เฮานี่รุ่นทิ้งทองเนาะเฮ้ย
เออแม่น
รุ่นน้องตัวเนาะ
แม่นแหละ
อืม
รุ่นปีหนึ่งรุ่นน้องปีหนึ่ง
อืมรุ่นน้องอืมอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอะไร
เป็นคลิปในไก่ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องขอบคุญขอบคุณขอบมกขอบใจหลายๆแล้วก็
บ๊ายบายพบกันคลิปหน้าพี่น้อง
พอกันคลิปหน้าเด้อพอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย